ไม่มีใบกำกับภาษี มีแค่บิลเงินสดเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม ซื้อของมาขายต่อค่ะ แต่ว่าร้านค้าเนี่ยไม่ยอมออกใบกำกับภาษีให้ มีแค่บิลเงินสดใบเดียวแบบนี้จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือเปล่า ยังไม่ต้องรีบปาทิ้งนะคะ ความจริงคือมันใช้ได้ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะจัดการมันยังไงเท่านั้นเองค่ะ พิมจะบอกลูกค้าหรือว่านักเรียนในคลาสเรียนของพิมเสมอค่ะว่าบิลเงินสดเนี่ยมันไม่ได้ไร้ค่า ถ้าเราทำให้มันมีน้ำหนักมากพอ ก็คือต้องมาดูก่อนว่าเป็นบิลเงินสดที่มีรายละเอียดไหม เช่น ชื่อร้านค้า ชื่อที่เราเป็นคนซื้อ วันที่ รายละเอียดสินค้า ยอดเงินจำนวนเงิน แบบนี้ครบหรือเปล่า และหลักฐานการจ่ายเงิน อย่างเช่นสลิปโอนเงินเนี่ยมีอยู่ไหม ถ้าเกิดว่ามีนะคะ แบบนี้สามารถใช้เป็นหลักฐานในการที่จะเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าบิลนั้นไม่มีชื่อร้านค้า ไม่มีวันที่ มีแต่รายการสินค้า มีแต่ตัวเลข แล้วก็เขียนยุกยุกยิกยิกเหมือนกับการเขียนกระดาษเปล่าอะค่ะ อันนั้นอะทางภาษีถือว่าเอกสารมีน้ำหนักไม่เพียงพอ อาจจะต้องตัดใจทิ้ง ไม่สามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้จำไว้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแต่ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ หรือใบเสร็จรับเงินแบบเต็มรูปแบบเท่านั้น ถึงจะสามารถเอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ แต่เอกสารทุกใบแม้แต่กระทั่งบิลเงินสดก็สามารถเอามาหักค่าใช้จ่ายได้ แต่เราต้องมีข้อมูลเพียงพอให้สรรพากรตามได้จริง ว่าไอตัวค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไป เรามีการจ่ายจริง ๆ และเป็นการจ่ายไปเพื่อกิจการของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนยังงงนะคะ ว่าจะจัดเก็บเอกสารยังไงให้ถูกต้อง บิลเงินสดจะใช้ได้ไหม แบบนี้ต้องทำยังไง ทุกคนสามารถที่จะกดตะกร้านะคะ สั่งซื้อสมุดรายงานเงินสดรับจ่าย พร้อมกับคอร์สสอนการจัดเก็บเอกสารได้เลยนะคะ ซึ่งในห้องเรียนจะมีการสอนการจัดเก็บเอกสารแบบต่างๆ ให้ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจ ก็จะมีพิมพ์นะคะ คอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ตอบคำถามให้กับนักเรียนในกลุ่มทุกคนด้วยตัวเองค่ะ การมีแต่บิลเงินสดไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือต้องรู้ว่าจะทำบิลเงินสดนั้นให้มาเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการอย่างถูกต้องได้ยังไง แล้วเจอกันในห้องเรียนนะคะ